โอกาสที่รัเสเซียจะยึดทั้งประเทศตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงไหมมีความเป็นไปได้สูงมากฮะประชาชนที่อยู่ในเมืองของยูเครนตอนนี้แห่ออกจากประเทศกันละนะครับชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงผู้ชายแห่ออกจากเมืองหลวงกันนะครับในขณะที่สถานการณ์ตอนนี้นะครับปัญหาเกิดจากอะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากสหรัฐอเมริกาใชาย้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการลบ ในการขายอาวุธนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโตฝั่งสาภาพยุโรปพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานคลาวนี้เขาใช้ยูเกรนเป็นสมรภูมิแล้วก็พยายามที่จะล่อรัเสเซียเข้าสู่สงครามแล้วก็จะพยายามมุ่งโจมตีรัเสเซียยงอ่า สวัสดีครับมาพบกับผมทศศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทางทาง Facebook รับชมทางทาง u t u b e นะฮะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับเป็นประเด็นร้อนร้อนนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงครามตอนนี้ต้องประกาศชัดเจนว่าเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับให้การสนับสนุนและงานนี้โอกาสที่จะมีการบานปลายค่อนข้างจะ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์หลังจากที่มีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งรัสเซียสามารถทำเกมได้ค่อนข้างจะไวหลังจากที่วาลาดามียปูตินนะครับได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในเข้าสู่สภาวะสงครามปรากฏว่าสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันลงหลังไม่คว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียนะครับแต่หุ้นสหรัฐอเมริการ่วงและทองคำขึ้นอย่างต่อเนื่องราคาน้ำมัน รปรากฏว่าขยับลงเล็กน้อยหลังชัดเจนว่าการคว่ำบาตรรัสเซียชุดแรกของสหรัฐอเมริกาและยุโรปไม่ครอบคลุมถึงพลังงานนะครับอย่างไรก็ตามความตึงเครียดในยูเครนยังคงฉุดให้วอลตีดปิดลบแแงนะครับทองคำดีดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าทองคำมีความจำเป็นจะต้องใช้ในสงครามในขณะที่ยูเครนก็ประกาศสภาวะการฉุกเฉินนะครับแจ้งพลเมือนกับประเทศพว่ารสัสเซียจู่โจมเต็มรูปแบบ ยูเครนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและแจ้งให้พลเรือนนะครับซึ่งอยู่ในรัสเซียเดินทางกลับมาตุกุมทันทีหลังจากที่มอสโกเริ่มอุปยพเจ้าที่สถานทูตประจำกรุงเคียฟนะครับในสัญญาลางร้ายนะครับล่าสุดสำหรับชาวยูเครนที่วันจะเกิดปฏิวัติการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบนะซึ่งก็เกิดขึ้นเรียบร้อยนะครับและคนในกรุงเคฟก็แห่ออกจากประเทศนะครับ ยูเครนในขณะที่สหรัฐอเมริกาชี้รัสเซียพร้อมรบร้อยเปอร์เซนต์บุกยูเครนเต็มรูปแบบกระบฏของอปูตินช่วยป้องกันเคียฟโจมตีนะครับสหรัฐอเมริการะบุว่ารัฐบาลของวาลาดาเมรีร์ปูตินพร้อมเท่าที่จะสามารถเตรียมพร้อมได้พร้อมบุกยูเครนเต็มรูปแบบโดยเวลานี้จัดวางกองกําลังทหารที่จําเป็นเกือบร้อยเปอร์เซนต์และความเคลื่อนไหวโหมกระพือการเตือนจากสหรประชาชาติว่า การรุกรานเต็มรูปแบบใดๆจะส่งผลกระทบเลวร้ายไปทั่วโลกนะครับในขณะที่ ah e, เทพนมิตรสหรัฐอเมริกา UAE เผยมีแผนซื้อเครื่องบินรบจากจีนนับสิบลำสหรัฐอาหรับเอมิเรตหรือดูไบนะครับมีแผนจะซื้อเครื่องบิน l 15ของจีนจำนวน10ลำในขณะที่พวกเขากำลัง หาทางเพิ่มแสงเกตุภาพในการป้องกันตัวเองหลังเผชิญการโจมตีของพวกกบฏคูตีกลังแล้วกลังเล่านะครับในขณะที่รัเสเซียเปิดฉากยิมถล่มอย่างต่อเนื่องในยูเครนผู้ดาเคียฟก็ประกาศกดอียาการศึกด้านเลขาธิการ UN เอ็นวอนปูตินหยุดสงครามเพื่อเห็นแก่ม,มนุษยชาติกองกำลังรัรเสเซียก็ทำการเปิดฉากถล่มนะครับเป้าหมายในเมืองของอยูเครนนะครับพร้อมส่งกองกำลังยกพลขึ้นบก ทางฝั่งตอนใต้หลังจากที่ประธานาธิบดีวาลาดาเมียป,ปูตินได้เซงคำสั่งเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหาร,นะรขณะที่เลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติวอนผู้นำหมีขาวนะกลับใจถอนทอาหารออกจากยูเครนในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลดทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีก็สู่หกกับความอาัจฉริยะยึดนิ่ม,มสองเครดของยูเครน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาออกมายกย่องแผนรุกรานของยูเครนของวาลาดาเมียป,ปูตินของรัสเซียว่าอาัจฉริยะแต่กุยโวาว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นภายใต้การบริหารงานของเขานะครับระหว่างปรากฏตัวในรายการวิทยุฝ่ายขวารายการหนึ่งนะนักจัดรายการถามทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องของปูตินรับรองสองเขตนะครับ ดินแดนทางตะวันออกของยูเครนในฐานะรัฐเอกราชทรัมป์ตอบว่าผมปรีเข้าดูหน้าจอทีวีเมื่อวานนี้และผมกลับพูดขึ้นว่านี่มันอัจฉริยะเขากล่าวนะครับปูตินนะครับประกาศสัดส่วนขนาดใหญ่ของยูเครนปูตินประกาศว่าเป็นเอกราชโอ้มันน่าอาศัศจรรย์จริงๆในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบ,บเดนนะทำการคว่มบาตรบริษัทขนส่งก๊าซนอสตรีมชูนะครับ แก้เผ็ดปูตินนะครับรับรองแคว้นกบฏยูเครนสหรัฐอเมริกาประกาศคว่มบาตนะครับบริษัท n o r t h Stream 2 j a g นะครับซึ่งรับผิดชอบโครงการก่อสร้างท่อก๊สธรรมชาติ North Stream 2นะครับจากราัสเซียไปยังเยอรมนีนะครับเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลเกรมรินหลังจากที่ประธานาธิบดีวลา,าดามีปูตินออกประกาศรับรองรัฐเอกราชสองแคว้นกบฏ ของแคว้นยูเครนตะวันออกในขณะที่ปูตินและก็เริ่มปฏิบัติการบุกยูเครนนะครับผวาเสียงระเบิดสนั่นกรุงเคียฟเตือนสายการบินเลี่ยงนำเครื่องบินขึ้นสู่น่นฟ้าประธานาธิวาลาดาเมียปูตินเซ็นคำสั่งปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนะครับทางตะวันออกของยูเครนโดยเตือนให้ทหารของยูเครนวางอาวุธและถอนกำลังกลับบ้านไปเสียขณะที่องค์กรเฝ้าระวัง ออกมาเตือนสายการบินให้หลีกเลี่ยงน่านฟ้าของยูเครนอย่างเป็นทางการแล้วในขณะที่รัสเซียถล่มยับระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนนะครับชาวเคียฟหนีลงสถานีรถไฟใต้ดินเจเนสซกี้โทรหาปูตินแต่ก็ไม่มีการรับสายสำนักข่าวเอเจนซี่กับ a อฟนะครับรายงานว่าแถลงการดังกล่าวนะครับของยูเครน นะครับล่าสุดพบรัสเซียโจมตีเบลารุสพบเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นทั่วกรุงเคียฟขณะที่จรวดโจมตีเครื่องบินขับไล่ของยูเครนที่สนามบินนอกกรุงช่วงเช้านะประชาชนยูเครนหนีตายแห่ลงหลบพื้นที่รถไฟใต้ดินกลางเมืองหลวงกองทัพรัสเซียอ้างโจมตียุทโปกรณ์นะคป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจนล่มและยิง เครื่องอยูเครนตก2ลํลำแต่กองทัพยูเครนยิงเครื่องบินของรัสเซียตกลําลำด้านประธานาธิบดีวิเลนสกี้พยายามต่อสายผู้นําของรัสเซียแต่ก็ไร้าการตอบสนองในขณะที่รัสเซียปฏิเสธนะครับว่ายูเครนได้ทําการยิงเครื่องบินของรัสเซียในขณะที่จีนแนะพละเรือนในยูเครนติดธงชาติของจีนบนรถนะครับหลังรัสเซียเปิดฉากการโจมตีเอกอากาัครราชทูตรัสเซียขอภยัยรัฐ เอกรราชทูตจีนประจำกรุงเคียฟแนะนำให้พลเรือนติดเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านพักหรือจำเป็นจะต้องเดินทางไปในช่วงนี้ให้นำธงท่าจีนมาติดบนยานพาหนะเพื่อป้องกันการตกเป็นเป้าหมายโจมตีและการเข้าใจผิดหลังจากรัสเซียเริ่มปฏิบัติการทางทหารรุก,กรานยูเครนนะครับอีกเหตุการณ์น,นึงก็เป็นเรื่องชาวเน็ตเถียงกันคร,รูเผาทิ้งเรียบมือถือของเด็กนักเรียน นะครับเป็นเรื่องปกติที่เด็ก็เรียนละเมิดกฎระเบียบต่างๆจะถูกครูทำโทษเมื่อไม่ให้ทำซ้ำอีกแต่บรรดาครูโรงเรียนแห่งหนึ่งไม่ทราบชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนของมาเลเซียหรืออินโดนีเซียกำลังถูกวิาพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าใช้ความรุนแรงจนเกินเหตุหลังจากลงโทษเด็กๆด,ด้วยการโยนมือถือเข้าบนกองไฟนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับและล่าสุด ทางประทับดีโจไบเดนนะครับก็มีการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมแต่การคว่ำบาตรดังกล่าวนะไม่รวมถึงการคว่ำบาตรเรื่องของพลังงานของรัสเซียหากนำมาวิเคราะห์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโอกาสที่รัสเซียจะชนะมีความเป็นไปได้สูงสงครามครั้งนี้จะเรียก็เป็นสงครามก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะการประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัม ได้ยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะหรือความลึกซึ้งนะของรัสเซียที่มีการประกาศรับรองเอกราชนะของรัฐกบฏสอรัฐทางตะวันออกของยูเครนเมื่อรับรองเรียบร้อยแล้วก็อ้างกองกำลังสันธิภาพเข้าไปสถานการณ์ขนาดนี้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับโอกาสที่ยูเครนจะพ่ายแพ้นั้นมีความเป็นไปได้สูงและต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดเกิดจากสหรัฐอเมริกายุยง นะครับยูเครนเพื่อที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มนาโตจนเป็นที่มาของเหตุการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์เกมนี้จะยาวไหมถ้าไปดูในเชิงเรษตินะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัย,ยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่9 กุมภาพันธ์พุทธศักราช2565เกมนี้จะลากยาวไม้ไปดูเศษติในเดือนมีนาคมน่าจะเบาลงนะครับรัสเซียก็น่าจะใช้ระยะเวลาในระยะสั้นในการที่จะระงับปัญหานะครับต่างๆที่เกิดความขัดแยง้งโอกาสที่รัสเซียจะยึดทั้งประเทศตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงไหมมีความเป็นไปได้สูงมากฮะประชาชนที่อยู่ในเมืองของยูเครนตอนนี้ แห่ออกจากประเทศกันละนะครับชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงผู้ชายแห่ออกจากเมืองหลวงกันนะครับในขณะที่สถานก,การณ์ตอนนี้นะครับปัญหาเกิดจากอะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากสหรัฐอเมริกาใชาย้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการลบในการขายอาวุธนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโตฝั่งสาภาพยุโรปพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นอัฟกา,านิสถานคลาวนี้เขาใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิแล้วก็พยายามที่จะล่อรัสเซียเข้าสู่สงครามแล้วก็จะพยายามมุ่งโจมตีรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบเหมือนเยอรมน,นีเหมือนญี่ปุ่นนะครับเคยเผชิญมานะครับแต่กราวนี้วลา,าดิเมียปูตินปรับแผนลึกกว่านะครับก่อนหน้านี้รัสเซียก็ออกมายอมรับนะครับว่า ฝั่งสหภาพยุโรฝั่งนาโตฝั่งสหรัฐอเมริกานะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน22ประเทศมีเป้าหมายที่จะล่อให้รัสเซียเข้าสู่สงครามแต่กลาวนี้วาลาดาเมียรป,ปูตินตัดสินใจเข้าสู่สงครามอย่างเต็มรูปแบบนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นจะพยายามรับรองให้ยูเครนนะครับอยู่ในกลุ่มของนาโตแล้วมีการตั้งขีปนาวุธไว้บริเวณโดยรอบประเทศรัสเซียซึ่งก่อนหน้านี้ โซเวียตรัเสเซียถูกแบ่งแยกโดยฝั่งสหภาพยุโรปจากการเป็นปึกแผ่นถูกแบ่งเป็นประเทศเล็กๆย่อยๆเพื่อให้ได้เสียงในสหประชาชาตินะครับในการวดเข้าข้างฝั่งของสหรัฐอเมริกาแต่คราวนี้การเดินเกมของรัสเซียถ้าเข้ายึดสหรัฐอเมริกาประเมินว่าจะใช้เวลาไม่เกิน2วันก็จะเข้ายึดเนะมืองหลวงของอยูเครนได้เป็นที่เรียบร้อยเกมนี้น่าจะจบไวแต่ สถานการณ์จนถึงขณะนี้น่าสนใจนะครับสหรัฐอเมริกาไม่ทําการคว่ำบาตรนะครับบริษัทพลังงานของรัสเซียเพราะปัญหาหลักๆตอนนี้ที่สหรัฐทำตอนนี้คือเรื่องพลังงานที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาพยายามจะขอให้รัสเซียขอให้กลุ่มโอเปกนะครับที่มีรัสเซียและก็ซาอุดิอาระเบียลดราคาน้ํามันแต่ปรากฏว่ากลุ่มโอเปกไม่ยอมลดราคาน้ํามันถ้ากะใช้การคว่ำบาตร บริษัทของรัเสเซียเมื่อไหร่ราคาของตลาดโลกนะครับโดยเฉพาะน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นย่อมส่งผลเสียต่อฝั่งสหภาพยุโรปแล้วก็กลุ่มนาโต้แล้วก็เดือดร้อนกันทั่วโลกทันทีสหรัฐอเมริกาจึงใช้วิธีการไม่คว่ำบาตนะครับบริษัทพลังงานของรัเสเซียอย่างไรก็ตามประเทศไทยนะครับก็มีการเตรียมจะอพยพคนไทยที่อยู่ในยูเครน290คนโดยประมาณนะครับออกมา นะับเพราะเกรงว่าสงครามจะยืดเยื้อแต่จีนลึกกว่านะครับคนจีนที่อยู่ในยูเครนให้ติดธงชาติของจีนนะฮะเพื่อแสดงเสรลักษ์บอกฝ่ายชัดเจนว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับยูเครนและยึดหลังรัเสเซียนะเป็นสำคัญทำให้คนที่อยู่ในยูเครนนะครับที่เป็นคนจีนก็จะมีเสลักษ์เป็นธงชาติจีนนะครับเกมนี้จีน ให้การสนับสนุนรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบและเกมนี้โอกาสที่ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนาโตและสหรัฐอเมริกาจะพ่ายแพ้สงครามมีความเป็นไปได้สูงมากนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรั่วบนบาเธอกดดันสักแค่ไหนฉันรู้ว่า,ารักขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มีหัวใจที่แกร่งพอชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมลน้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทนคนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพรำบนไม่ตัดพอไม่ท้อใจอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไร เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่าอยากมอบคำขอบคุณขอบคุณจากใจของพวกเราแต่นักรบในชุดขาวทุกคนต้องสู้ทุกทุก,ทกอย่าง กำลังและความคิดนักรบไม่มีปืนยังยัดยืนสุดชีวิตและเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้งทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอฟังเพลงนี้ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปลี่ยมล้น ที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทนคนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบนไม่ตัดพอไม่ท้อใจอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไร เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่าอยากมอบคำขอบคุณขอบคุณจากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคนอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไรที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณจากใจของพวกเราแดนนักรบในชุดขาวทุกคน